ประวัติรยูจุนยอลนักแสดงชาวเกาหลีใต้รยูจุนยอลเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก หรือตรงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เขาเป็นผู้ชายที่มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรรยูจุนยอลจบการศึกษาจาก University of Suwon สาขา Drama and Film รยูจุนยอลเริ่มมีผลงานการแสดงในวงการบันเทิงจากการแสดงภาพยนตร์สั้น และเริ่มมีบทบาทเป็นนักแสดงนำในภาพยนตร์เรื่อง Social Phobia ในปี สองพันสิบห้า หลังจากนั้นเขาก็มีผลงานภาพยนตร์มาอย่างต่อเนื่อง ทั้งบทบาทนักแสดงนำและนักแสดงประกอบ ภาพยนตร์ที่รยูจุนยอลรับบทเป็นนักแสดงนำในปี สองพันสิบหก เรื่อง One Way Trip ปี สองพันสิบเจ็ด ภาพยนตร์เรื่อง The King A Taxi Driver และเรื่อง Heart Blackened ปี สองพันสิบแปด ผลงานภาพยนตร์เรื่อง Little Forest และเรื่อง Believer ปี สองพันสิบเก้า ผลงานภาพยนตร์เรื่อง Hit and Run Squad ภาพยนตร์เรื่อง Money และเรื่อง The Battle Road to Victory นอกจากผลงานภาพยนตร์แล้วรยูจุนยอนยังมีผลงานละครโทรทัศน์ ในปี สองพันสิบห้า เขามีผลงานละครโทรทัศน์เรื่อง The Producer และปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ก็มีซีรีส์เรื่องดัง Reply หนึ่งเก้าแปดแปด เรื่องนี้ทำให้รยูจุนยอนเป็นที่รู้จักมากขึ้น และจากเรื่องนี้เองทำให้รยูจุนยอนได้มาร่วมงานกับฮเยรินางเอกของเรื่อง และทำให้เขากลายเป็นพระเอกตัวจริงของฮเยริเลยค่ะ โดยทั้งคู่คบกันตั้งแต่ถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Reply หนึ่งเก้าแปดแปด มาจนถึงปัจจุบัน ในปี สองพันสิบหก รยูจุนยอนก็มีผลงานซีรีส์เรื่อง Lucky Romance และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีผลงานซีรีส์เรื่อง Lost ล่าสุดรยูจุนยอนก็คอนเฟิร์มรับบทนำในซีรีส์เรื่อง Money Game รอติดตามชมกันนะคะ นอกจากงานทางด้านการแสดงแล้วรยูจุนยอนยังเป็นนักแสดงที่มีส่วนร่วมในโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง โดยเขาเคยไปถ่ายทำรายการ Youth Over Flower ที่แอฟริกาในปี สองพันสิบหก ตรงจุดนั้นทำให้เขาได้เห็นธรรมชาติที่สวยงาม และเขาก็รู้สึกได้ว่าทุกวันนี้เขาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่ถูกทำลายโดยมนุษย์ จากนั้นมาเขาก็เริ่มมีความสนใจด้านสิ่งแวดล้อมมากขึ้น และก็ได้ร่วมงานกับ Greenpeace ในแคมเปญรณรงค์เพื่อลดการใช้พลาสติก ทุกวันนี้เขาก็เลยเป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่ช่วยให้ผู้คนลดการทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ นั่นก็คือประวัติผลงานและเรื่องราวน่ารู้ของรยูจุนยอน ฝากท่านผู้ชมติดตามผลงานการแสดงของรยูจุนยอน และช่วยกันลดเลิกการใช้พลาสติกเพื่อสิ่งแวดล้อมของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ